มันถึงตาย อันที่สองอยากจะบรรยายให้ฟังสำหรับคนที่เป็นสามีภรรยามาฟังพร้อมๆกันเพราะมันใช้ภาษาเดียวมันก็จะเข้าใจได้ อันที่สามอยากจะบรรยายให้กับคนที่โสดซิงๆทั้งหญิงแยกกันฟังใช่ไหมผมจะมีภาษาของผมว่าภาษาหนึ่งมันจะมาทำให้ ผู้หญิงฟังปุ๊บโอ้โหบรรดาเมียพ่อคนพูดทันทีเลย ผมจะรู้ภาษามันต้องอยู่ในกรอบหญิงก็คือส่วนหญิงชายคนชายแน่นอน ต้องสอนชายชายอย่าเอาเปรียบหญิงนะเว้ย ขออนุญาตครับ โดยผู้ยิ่งสัตว์ตัวผู้ อย่าเอาเปรียบหญิงนะโว้ย มันทำนองนี้ครับ นะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องอยากจะให้มีสิ่งนี้ส่วนเด็กๆก็เหมือนกันนะเด็กๆก็อยากจะให้ความพิเศษของการรับรู้เรียนรู้เป็นหลักเช่นสังเกตเปรียบเทียบสรุปเสนอและอธิบายได้นะลูกนะ เหตุผลเหตุก็คืออดีตผลคืออนาคต ตรรกะเหตุผลที่เขาใช้อยู่ทุกวันนี้ให้เขาใช้เอามาใช้ประกอบอาชีพอ่ะ อย่างเงี้ย แล้วก็เวลาผมบรรยายให้กับเด็กๆเขาฟัง นครปฐมนี่ทำกัน หลายครั้งนะฮะบรรยายให้ฟังแต่ก็
แล้วลุงหงอกได้ความรู้สึกอะไรกลับมาบ้างกับการที่หลายคนบอกว่าขอบคุณมากครับที่ทำให้ผมนอนหลับขอบคุณมากครับที่ทำให้ผมหายปวดหัวอะไรเงี้ยลุงหงอกรู้สึกว่าได้อะไรกลับมาบ้าง
ผมว่าผมไม่ได้ผมมีแต่คำว่าได้ให้ ได้กับได้ให้ ได้ให้ได้ให้ได้ให้ ได้อะไรได้ให้ได้ให้ มันมีความสุขกับคำว่าให้ให้ให้
ครับ
ชาวพุทธให้อภัย เรื่องให้อภัยโอ้โห คนที่ด่าผมมาสุดคือลูกสาวแม่ใหญ่ ไม่เคยถือโทษเกิดคือลูกสาวแม่ใหญ่ไม่เคยเพราะว่า มันให้อภัยฮะเพราะอะไรเขาไม่รู้เรา ก็เลยบอกว่าสักวันหนึ่งเธอ จะรู้ว่าฉัน และแล้ววันนั้นเธอจะรู้ว่า ไอ้บ้าคือใคร <laughs> บ้างอกคือใครก็มันก็ระยะยาว ก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้เราอย่าไป คือเขามาอภัยพูดกันมาหลายร้อยคนเนาะทำได้จริงไหมล่ะ ถ้าทำได้จริงลุงผ่านมาแล้วจ้าเรื่องอภัยให้กับลูกสาวแม่ยายมีคนเดียวที่ด่าผมได้ในโลกใบนี้ <laughs> ครับผม
ทีเนี้ยครับ ในวัย77บวกแล้วเนี่ยครับลุงหงอกวางแผน อนาคตตัวเองบ้างทั้งเรื่องของสุขภาพเรื่องของการเงินเรื่องของ คนข้างหลัง
ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยครับผมการเงินไม่เคยคิดไม่มีอยู่ในหัวใจเลย เพราะว่าทางฝั่งผมแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว หิวก็ได้กินทุกที ง่วงก็ได้นอนร้อนก็ได้อาบน้ำคันก็ได้เกา ก็มีผู้คนสนับสนุนมาตลอดตั้งแต่ทำรายการวิทยุมารายการวิทยุผมเนี่ยไม่มีสปอนเซอร์นะ20 กว่าปีมีแต่ผู้ส่งสตังค์มาให้แต่ผมไม่มีดีตัวนึงบอกถ้ามันเกินปุ๊บผมจะเบรกเลยพอขี้เกียจจำเดือนละ 18,000 เลยครับ ที่ ยานเกราะ 18,000 18,000 ถ้าหากว่าผมเป็นคนโลภ ผมมีเครื่องบินขี่ส่วนตัวมาตั้งนานแล้วจริงๆ รักษามนุษย์ไม่หายคืนเงินแล้วต่อได้เงินอย่างจะรู้นะ ผมเกรงใจ การแพทย์เกรงใจมากครับเกรงใจเหลือเกิน เกรงใจเพราะว่าไม่อยากจะให้เขามีอคติเพราะสิ่งที่ผมมีอยู่มันเกินวิชาชีพเขาหมด ไอ้ส่วนที่เกินเนี่ยถ้าหากว่าเราใช้ในลักษณะที่มันเหมือนกับคนอื่นเขาทำผมจะไม่ทำแบบนั้นคือผมไม่ชอบหักด้ามพร้าที่หัวเข่า เราเสนอแล้วก็ไม่รับไม่เป็นไรให้มันเป็นของเราอีกหน่อยมึงก็ไปจากตรงนั้นหรอกเนี่ยเห็นไหมความคิดผม ของเขายังมีของผมเหลืออยู่200 ปีผมบอดีสมัยละ <laughs> ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ยงที่จะนำเอาสิ่งนี้ให้กับมนุษยชาติเนี่ย ต้องการจะมอบสิ่งใดให้กับใคร สิ่งที่ตัวเองมีมิงเป็นนี่นะครับ มาแต่ต้องอยู่ต้องออสโมซิสนะ ไม่ใช่ดินใส่แก้วน้ำกาแฟไปกินได้เหมือนไอไม่ใช่แบบนั้นนะโยม <laughs> ใช่ไหมฮะเนี่ยค่อยๆถามไถ่ไปเงี้ยครับท่าน
ครับ
แล้วจะได้กับสิ่งเหล่านี้แต่ผมจะพยายามเนียนไว้ผมจะเนียนเวลาผมเนียนมันเนียนครับค่อยๆนะเงี้ย นะก็ อยากจะให้อะไรให้สิ่งที่รู้สิ่งที่มีให้เป็นสมบัติของชาติด้วยซ้ำไปผมมีความคิดที่ยิ่งใหญ่นะให้รู้ไว้เป็นสมบัติของทุกคนติดตัวยิ่งรักษาสุขภาพต่อไปมันจะกู้ชาติ สบายมากเลยถ้าหากเราสามารถผลิตบุคลากรทางด้านการรักษามนุษย์ได้กินทั้งโลกใบนี้ครับท่าน ให้มันรู้สมองไผ่เป็นไผ่ไม่กินไม่ทาไม่ฉีดเนี่ยครับดีไหมพี่ ผมว่ามันดีนะ แล้วผมก็ไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านั้น ครับอยากจะให้ไอ้เรื่องของอยู่ของกินของใช้ผมไม่มีหนี้ผมก็พอใจแล้ว <laughs> ใช่ไหมเรื่องกินไม่ต้องห่วงหรอกครับ โทรเดี๋ยวนี้ก็ได้สั่งมากินเดี๋ยวนี้ก็ได้ บอกไปเลยช่วยจัดการให้หน่อยสิอยากจะกินปูม้าปู阿拉斯ก้า แต่ก็ไม่เคย มีอะไรให้กินก็กินนั้น เพราะฉะนั้นจึงหวังว่าอยากจะให้อะไรอยากจะให้ในสิ่งที่ตัวเองที่รู้เข้าใจและเข้าถึงสิ่งนั้น มอบให้ทุกคนนี่ฮะ มันก็น่าจะประเมินไม่ได้ค่าตรงนั้นครับเชิญครับ
เรียบร้อยครับลุงหงอกขอบคุณมากมากเลยครับลุงหงอก
<laughs> มีความสุขไหมเนี่ย
ได้มีเนี่ย
มีความสุขไหม
มีความสุขมากครับครับ
แน่ใจนะ โอ้โหขอให้มีพลัง
ขอบคุณมากเลยครับลุงหงอก
ครับผม
ผมก็เชื่อว่าน่าจะมีด้วยกันทั้งหมดแหละ
ลุงให้พี่กันเขาได้เห็นภายในตาหน่อย
แท่งเดี๋ ยวขออันนี้อันนี้
เหรออ๋อ
พี่กันนั่งที่ลุงหงอก
อ๋อ ทำไงนะฮะ
ลอง อยากจะให้เห็นทั้งสิ่งทุกอย่าง
อยากให้เห็นโลกของลุงหงอก
อ๋อ
หายใจเฉยๆธรรมดา
อ๋อให้ผมนั่งเหรอ
นั่งได้เลยครับนั่งได้
ใช่
อ่า
ถอดแว่นถอดอะไรก็ได้ครับ
ถ้าถอดแว่นผมใส่ตาสั้นอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่ใช้เราไม่ใช้แว่นเราจะหลับตาถ้าไม่ว่าอะไรก็ถอดแมส
อ๋อ อ่า
โอเคนะขออนุญาตนะ
ได้เลย
เพียงแต่ ไม่ใช่จิตวิทยาครับสิ่งนี้มันจะเหนือกว่าจิตวิทยา
ฮะ
สิ่งนี้มันสามารถทัชได้รู้ได้เห็นได้โอเคนะครับ
ครับ
รอดครับ
ไม่พี่เก็บต้องลงอันนี้ก่อน
แค่นี้เองครับ
ลงก่อน ลอง
เห็นอะไรมันจะบอกเอง
ก็เปิดอันนี้ลองอันนี้ ผมรอแล้วก็
ปวดตาแล้วบอกแค่นี้
โอเค
เหลือบซ้ายเหลือบขวาไปได้
เอาออก เราไม่มีถ่ายนะครับ เดี๋ยวอันนี้ถ่ายแป๊บนึง
นี่แหละคือ energy เห็นได้ในตานะครับ กลุ่มนี้กลุ่มที่เขาได้ตาทิพย์เขาจะได้พวกนี้ครับ ส่วนมากมีตาหาเรื่องที่พูดกันทุกวันคือตาหาเรื่องทั้งนั้น หูหาเรื่องตาหาเรื่องทั้งนั้น พอไหม
ครับ
เป็นอะไรไม่ทราบนะ ขอให้เป็นตัวของตัวเองครับผม เพราะทางฝั่งผมเพียงแต่ว่าให้รู้ ถ้าเป็นสมาธิรู้มากยิ่งเยอะครับท่าน มาก คุยไม่จบ ที่บอกให้ก็ได้ มันไปถึงกาแล็กซี่ไปถึงอะไรสารพัด
อ๋อ
แต่นั่นเรื่องส่วนตัวผมเองก็ไม่อยากจะเอาสิ่งนั้นเข้ามายกเว้นอ้างถึงนักวิทยาศาสตร์ก็พูดถึงกัน
ครับ
ก็เอาเขามาพูดถึงแต่เขารู้ผ่านอุปกรณ์เพราะเราไม่ต้องผ่านนะฮะ
อืมขอบคุณครับ
เจออะไรพี่กัน
อะไรฮะ
ไม่เจอ
ผมอาจจะยังใหม่
นะ ค่อยๆออสโมซิสตรงนั้น
อ่าใช่อาจจะต้อง
มันเป็นของมีอยู่แล้วแหละนะครับ นะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยลุงหงอกตอนนี้
ผมว่าน่าจะเป็น50เศษๆฮะ
อืมพี่หงอกบอก
50เศษเดี๋ยวนี้โทษ
ภาพใหญ่นี่คือ
นี่มันก่อนเดี๋ยวนะ
อันนี้
ก่อน 50ปีแน่นอน
อันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่อันนี้
เอาโอเค
ลุงหงอกเนาะ
ใช่ นี่ไงชื่อก็บอกแล้ว
ตอนนี้ลุงหงอกตำแหน่งเป็นอะไรอยู่ครับในอันนี้คือ
ตรงนี้
บางกอกโพสต์เหรอ
ใช้คำว่าเป็น
มันมีรูปใหญ่ลุงอยู่นะ
ผม set up คือผู้
คนนี้คือลุงครับเนี่ย เป็นแว่นนะใช่ครับ
นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
คนนี้
อ๋อนี่แผ่น
ตอนนี้ด้วยใช่ไหม
ด้วย มันมีรูปใหญ่อยู่ไม่ใช่เหรอลุงด้วย
อ๋อ
ใช่
เปิดหน้าใหญ่อะ
เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนก็ได้
โอเคครับ มีชื่ออยู่นะ ตำแหน่งอะไรครับลุง
อายุเท่าไหร่เดี๋ยวฟังก่อนตอนนี้ทำรายการวิทยุที่ขสทบนะครับรายการเที่ยงคืนกับ10 ล้อบ้านเรา แต่แท็กซี่เข้ามา แท็กซี่เขาเจอความโหดของข้างทาง ต้องอธิบายไหม
ครับ
ไม่ต้องเนาะ
ต้อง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 ครับคือต้อง
ฮะ มันมีแท็กซี่มี10 ล้อมันเจอความโหดในข้างทางซึ่งมันมาจากพรบ 2000 พรบจราจรนะครับตรงนี้ครับ มันผมใช้ว่าความโหดสองข้างทาง เขาก็ไม่มีที่พึ่งอาศัย มันมาจากคนคนหนึ่งแท็กซี่เนี่ยเขาเก็บปืนกับ ทะเบียนได้ ก็มาให้ผมประกาศผ่านรายการผมเพราะเขาฟังผมเป็นประจำประกาศไม่เกิน7 วันเจ้าของปืนมาเอาไปเจ้าของจะเป็นอะไรก็เป็นทนาย จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ไม่เจอกัน ลองคิดดูว่าถ้าเขาไปทำความไม่ดี
อืม
ผมบอกโอ้ยในความชั่วร้ายขออนุญาตเถอะ นะยุคนั้นแท็กซี่ มาแต่จังหวัดเอาไปทำไม่ดีไม่ได้เยอะแยะ ผมว่าผมไม่ได้แก้สังคมตรงนี้ให้